สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับห้องเรียนภาษาไทยคุณครูสุชาดาการะเกตุ วันนี้จะมาเรียนเรื่องการโน้มน้าวใจ การโน้มน้าวใจคือการพยายามเปลี่ยนความเชื่อทัศนคติการกระทำของผู้อื่น ด้วยวิธีการต่างๆให้เกิดการยอมรับและการเปลี่ยนตามผู้โน้มน้าวใจ ต่อไปเป็นกลวิธีการโน้มน้าวใจ หนึ่ง แสดงให้เห็นความน่าเชื่อถือของผู้โน้มน้าวใจ ก็จะเป็นการยกประเด็นประสบการณ์ต่างๆที่ผู้พูดประสบพบเจอมาเล่าให้ฟัง สอง ทำให้เกิดความรู้สึกหรืออารมณ์ร่วมกัน ก็คือมีความนิยมในเรื่องเดียวกันชอบในเรื่องเดียวกัน สาม แสดงด้วยเหตุผลที่หนักแน่นก็จะมีการชี้แจงเหตุและผลอย่างละเอียด อย่างเช่นตัวอย่างในนี้ จากการวิจัยรายงานว่า อันนี้เป็นการทายนิสัยอารมณ์โกรธตามกรุ๊ปเลือด กรุ๊ป A เจ้าคิดเจ้าแค้นถ้าโกรธขึ้นมาก็หายยากเลยล่ะ อย่าพยายามยับยั้งเขา แต่ปล่อยให้เวลาช่วยคลายอารมณ์ กรุ๊ป เอ บี เป็นคนชอบความมีเหตุผล แต่ค่อนข้างเข้าข้างตัวเอง ที่เขาโกรธถึงขนาดนั้นแสดงว่าเขามีเหตุผลของเขาไม่ต้องจับเข่าคุยกันหรอก แต่ยอมขอโทษความโกรธก็จะคลายลงแล้ว กรุ๊ป B โกรธได้ไม่นานก็ลืมแล้วอย่าไปสนใจ ขืนไปใส่ใจมากจะยิ่งไปกันใหญ่ พยายามลืมลืมไปซะ ยิ่งลืมเร็วเท่าไรยิ่งดี กรุ๊ป โอ คนน่ากลัว เมื่อถูกทำให้โกรธ แต่ถ้ารู้ว่าสาเหตุคืออะไรก็จะหายทันที อธิบายอย่างมีเหตุผลเป็นจุดสำคัญของกรุ๊ปเลือดนี้ นักเรียนลองดูสิคะว่ากรุ๊ปเลือดของตัวเอง ตรงกับสิ่งที่ครูพูดไปหรือเปล่า ต่อไป เป็นสไตล์การเล่าเรียนของแต่ละกรุ๊ปเลือด ลองดูสิคะว่ากรุ๊ปเลือดของแต่ละตัวเอง เป็นสิ่ง เป็นเหมือนสิ่งที่ครูพูดไหม กรุ๊ป เอ บี เป็นคนไม่พยายามเรียนวิชาที่ไม่ปลื้ม ชอบเตรียมตัวอ่านหนังสือล่วงหน้า แต่ดันไม่ทบทวนที่เรียนไปแล้ว กรุ๊ป A ตั้งหน้าตั้งตาเรียนเพื่อเอาวุธให้ได้ กลัวการถูกเรียกตอบหน้าชั้น แต่ไม่รู้เป็นไงอาจารย์เรียกทุกที กรุ๊ป B ไม่คิดว่าการเรียนเก่งมีประโยชน์อะไรกับชีวิต ชอบสอบตกด้วยเหตุไร้สาระ เช่นขี้เกียจส่งรายงาน พยายามหยุดเรียน กรุ๊ป O เข้าเรียนสายแต่ไม่หยุดเรียนนะ ไม่ถนัดวิชาวิทยาศาสตร์ สามารถรวบรวมสมาธิช่วงก่อนสอบเส้นตายของส่งวันของวันส่งงานได้ อันนี้เป็นการเล่าว่าของแต่ละกรุ๊ปเลือดจะเป็นยังไง เป็นการยกเหตุผลขึ้นมา ต่อไปข้อสี่ แสดงให้เห็นทางเลือกทางด้านดีและด้านเสีย มีการให้เหตุผลทางด้านดีและด้านเสียเพื่อเปรียบเทียบ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้เป็นข้อดีและข้อเสียของน้ำอัดลม ข้อดีของน้ำอัดลมในนี้ บอกว่ามีรสชาติอร่อย บางครั้งหมอให้ใส่เกลือลงไปดื่มเพื่อช่วยบรรเทาอาการท้องเสีย ส่วนข้อเสีย น้ำอัดลมมีส่วนผสมของคาเฟอีน ซึ่งรบกวนระบบประสาทโดยเฉพาะเด็กๆ น้ำอัดลมมีน้ำตาลสูง ให้พลังงานเยอะแต่ไม่ให้คุณค่าทางอาหาร เมื่อทานมากๆทำให้ฟันผุกัดกร่อนกระเพาะอาหาร แล้วก็เกิดอาการท้องเฟ้อ ต่อไปนะคะ ข้อ ห้า การสร้างความหรรษาแก่ผู้ถูกโน้มน้าวใจ สร้างอารมณ์ขัน ยกตัวอย่างเรื่องตลก หก เราให้เกิดอารมณ์อย่างแรงกล้า เป็นการให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์คล้อยตามเรา ข้อ เจ็ด การให้แต่ข้อมูลด้านดีไม่พูดถึงด้านเสีย อย่างเช่นตัวอย่าง ในนี้จะเป็นการยกตัวอย่างครีมยี่ห้อหนึ่งขึ้นมา ก็จะพูดแต่ด้านดีของครีม อ่า นักเรียนลองดูนะคะ ในนี้บอกว่าครีมตัวนี้ช่วยปรับผิวขาวของคุณให้ความสว่างใส เรียบเนียน นุ่มน่าสัมผัสกลิ่นหอม กระตุ้นสร้างคอลลาเจน ในร่างกายให้ความขาวเด่นชัดนุ่มเนียนใส ผิวจะค่อยๆปรับเฉดสี ให้ขาวขึ้น เห็นความแตกต่างใน เจ็ด วัน อันนี้พูดแต่ด้านดีของครีม เป็นการโน้มน้าวใจที่พูดแต่ด้านดี ต่อไปเป็นภาษาโน้มน้าวใจ อันที่หนึ่งเป็นภาษาเชิงเสนอแนะ ในตัวอย่างที่ยกมาให้ ดูนะคะ กินไม่อ้วนชวนเต้น การกินเพื่อสุขภาพไม่ใช่กินแค่อิ่มท้อง หากต้องเลือกให้ดีและออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย ในนี้เป็นการเสนอแนะ กินได้ กินเพื่อสุขภาพได้ แล้วต้องออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ต่อไปเป็นภาษาเชิงขอร้อง ในนี้บอกว่าขอร้องอย่ารักกันที่หน้าตา เพราะไม่มีปัญญาไปทำศัลยกรรม อันในนี้ขอร้องอะไรคะนักเรียน อ่า เป็นการขอร้องให้รักกันที่หน้าตาใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นภาษาเชิงวิงวอน อ่า ในกรอบรูปก็จะมีพ่อค้า มีหลาน แล้วก็มียาย หลานบอกว่าพ่อค้าคนนี้ดูใจดีกว่าคนก่อนนะจ๊ะยาย เขาน่าจะให้แลกได้นะ อ่า ยายบอกว่าถ้าหลานคิดว่าเขาใจดีก็ลองแลกดูก็ได้ อันนี้หลานพูดวิงวอนยายว่าลองแลกของกับพ่อค้าคนนี้ดู อ่า เป็นภาษาเชิงวิงวอน ต่อไปภาษาเชิงเร้าใจ เป็นโฆษณาครีมยี่ห้อหนึ่ง เขาใช้ภาษาที่เร้าใจมาก อ่า เขาใช้ว่า สเนลไวท์ ครีมหอยขาว ตบเร้าใส ใช้แล้วตึง อ่า ภาษาก็เป็นเชิงเร้าใจ เป็น เมื่อฟังแล้วก็เป็นไงคะ อ่า ตื่นเต้นเร้าใจ อ่ะที่พูดมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการโน้มน้าวใจ ต่อไปการบ้านนะคะ ให้นักเรียนเขียนโน้มน้าวใจเกี่ยวกับสินค้าชนิดใดก็ได้คนละหนึ่งชนิด โดยนำเนื้อหาเขียนลงในสมุด พร้อมวาดรูปประกอบ อ่าวันนี้ เรื่องการโน้มน้าวใจก็จบเท่านี้นะคะ